ผมมาอีกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อน แต่เมื่อกี้จะวิดีโอมันจะติดหน่อยนะ ผมจะใช้ตัว ดานซอสสีดำสู้กับ ยูนิคอร์นสติง ใส่ยูนิคอร์นสติงก่อน แล้วค่อยเป็นดานซอสสีดำ เดี๋ยวผมขอลงดานซอสอันหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวผมขอวางก่อนนะทุกคนวางตรงนี้แล้วกันนะ วางตรงนี้แล้วกันนะ ผมอาจจะวางไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะผมต้องตั้งกล้องนะทุกคน ผมขออนุญาตตั้งก่อนนะ ผมจะลองดูนะทุกคนว่า เฮ้ยทำไมดูในกล้องโคตรเท่เลยนะ เรียบร้อย เก็บไว้ นี่นะทุกคนเพื่อเวลามันจะหมุนทางนี้ส่วนข้างในมันจะหมุนทางนี้นะ เดี๋ยวลองคอมโมดากูลดูหรือเปล่า มันจะหมุนหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมขอใช้อันนี้ก่อนนะ ดานซอสสีปกติ มันก็เป็นเหมือนกันเหรอ คะทุกคน ในกล้องทำไมมันชอบหมุนแบบนี้นะทุกคนครับ เนี่ยมันจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะทุกคน แต่ในกล้องเห็นนะ เห็นหรือเปล่า อาจจะถ่ายเก็บไว้ เรียบร้อย และอีกอย่างหนึ่งผมขอใช้ตัว ไนท์ชิลสู้กับ นี่สู้กับเฮลไซนะ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเมื่อกี้ผม โดนไปหน่อยนะ ดูสิครับทุกคนมาหมุนแบบเนี้ย หมุนแบบโคตรเร็วเลย อันนี้ครับทุกคน มันหมุนแบบโคตรเท่ครับไหนลองโคโมดิอะ